ถ้าโจทย์ถามค่าสูงสุดแก้แบบนี้ วันนี้จะมาเก่งเป็นแนว Netsat แล้วก็คณิต 2 ซึ่งมีโอกาสออกได้ทั้ง 2 สนามไปลุยกัน โจทย์กำหนดกราฟของฟังก์ชันกำลังสองให้น้องขีดคำว่าฟังก์ชันกำลังสอง มันก็คือกราฟพาราที่มีลักษณะหงายกับคว่ำซึ่งไม่ว่าจะหงายหรือจะคว่ำเนี่ยเราจะต้องจำหน้าตาสมการให้ได้ มันจะเป็น y เท่ากับ ax กำลังสอง แล้วก็บวก bx แล้วก็บวก c หน้าตาจะเป็นแบบนี้ และ เหมือนเดิมคือเราจะต้องหา ABC มาก่อน คือหาสมการแบบสำเร็จรูปมาก่อนว่า ABC มันคือใคร แล้วถึงจะไปทำที่คำถามได้ ทันไหม แล้ววิธีการที่พี่จะเน้นย้ำบ่อยๆ คือวิธีการหา ABC นะ ตอนนี้ ไอ้กราฟอันเนี้ย ไอ้กราฟชมพูกับอันเนี้ยคืออันเดียวกัน มันก็คือ มันก็คือสมการของกราฟนี้ทันไหมไอ้นี้ก็คือสมการของกราฟนี้ แล้วยังไงต่อพี่ ซึ่งพี่จะบอกว่าถ้าน้องรู้จุดผ่านจุดผ่านคือจุดที่อยู่บนกราฟอะจุดที่อยู่บนกราฟ จุดที่อยู่บนกราฟ มันสามารถเอาไปแทนในสมการได้ ทันไหมเราจะใช้ keyword อันนี้ จุดที่อยู่บนกราฟหรือเรียกว่าจุดผ่านก็ได้ เราสามารถเอาจุดที่อยู่บนกราฟอะไปแทนในสมการได้ ทีนี้พี่เริ่มจากก้อนนี้ก่อนบนสุดแล้วกัน มันอยู่บนแกน y x เป็น0มันชื่อว่าพิกัด04แสดงว่าน้องสามารถเอา04ไปแทนได้ ก็คือเอาง่ายๆเลยว่าน้องแทน x เป็น0นะ y ของน้องก็จะได้4ตรงนี้ y เป็น4แล้ว x เป็น0หมดเลย จะเหลือแค่ค่า c แสดงว่าน้องได้มาแล้วว่า c เป็น4ก็เอา 4ไปแทนที่4ตอนนี้น้องจะได้ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx ซึ่ง c เป็นเลข4จุดบนใช้ไปแล้ว ทีนี้พี่มาใช้จุดซ้ายสุดต่อ ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เรารู้แน่ๆ ถูกไหมเอาจุดที่รู้แน่ๆไปแทนได้ มันคือลบ10เพราะว่าอยู่บนแกน x y เป็น0ไง น้องก็เลยแทน x เป็นลบ1จะส่งผลให้ y ของน้องได้0เพราะฉะนั้น y ซ้ายสุดเป็น0และ x เป็นลบ1ลบ1กำลัง2ได้1คูณ a น้องจะได้ a แล้วก็ลบ1คูณบวก b น้องจะได้ลบ b แล้วก็บวก4เพราะฉะนั้น a ลบ b ได้ลบ4สมการที่1แน่ๆเพราะว่า2ตัวแปร อันนี้ทันพี่ไหม พี่ แล้วสมการที่2แล้วพี่ ก็ตรงนี้ไง เห็นไฮไลท์เหลืองอ่อนไหม พิกัดมันคือ30เนี่ยบนแกน x y มันเขาเรียกว่า30 แสดงว่าจากสมการเนี้ยน้องสามารถแทน x เป็น 3 แล้ว y ของน้องจะได้ 0 เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเป็น 0 และ x ได้ 3 3กำลัง2ได้ 9 9คูณ a ก็จะเป็น 9a แล้วแทน x เป็น 3 3คูณ b น้องจะได้ 3b แล้วก็ไปบวก 4 เพราะฉะนั้นน้องจะได้เป็น 9a บวก 3b เท่ากับลบ4ก็คือเป็นสมการที่ 2 ซึ่งสิ่งที่พี่ทำก็คือเดี๋ยวพี่จะต้องทำให้ตัวเลขข้างหน้าตัวแปรเท่ากันก่อน แล้วพี่มองว่าเลข 3 น่าจะสวย พี่ก็เลยจัดการเอาสมการที่1คูณ 3 น้องจะได้ 3a ลบ 3b เท่ากับลบ 12 เป็นเบอร์ 3 แล้วพี่ก็เอา 2 กับ 3 มาบวกกันเพื่อให้ 3b มันเจ้ากัน ทันพี่ไหม บวก 3 ตรง 3b เจ้ากัน 9a กับ 3a น้องจะรวมร่างกันเป็น 12a และลบ4กับลบ12มันจะเป็นลบ16 เพราะฉะนั้น a ที่ได้จะเป็นลบ16ส่วน12 แล้วเลข4ตัดได้ 4 3 12 4 4 16 แสดงว่า a ของน้องอาจจะเป็นลบ4ส่วน3และน้องก็เอา a ที่ได้ไปแทนกับเพื่อหา b พี่ว่าง่ายๆของพี่นะ สมการ1น้องจะได้ลบ4ส่วน3ลบ b เท่ากับลบ4แล้วก็ต้องย้ายลบ4มาบวก มันก็จะเป็นลบ4ส่วน3บวก4เท่ากับ b แสดงว่าคอรนอตัวส่วนอ่ะมันจะเป็นเลข3แน่ๆ ข้างบนมาแล้ว แต่ว่าด้านขวาอีกก้อนหนึ่งอ่ะก็คูณ3ส่วน3มันจะเป็น12เพราะฉะนั้น b ที่ได้น้องจะตอบ8ส่วน3ทันไหมแป๊บหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สมการแบบสำเร็จรูปอะเราสามารถแทนได้หมดแล้ว ซึ่งมันจะเป็นหน้าตา y เท่ากับ ax กำลังสองแล้ว a เราเป็นลบ4ส่วน3มันจะเป็นลบ4ส่วน3 x กำลังสองแล้วตามด้วย bx ก็คือ8ส่วน3x ซึ่ง c เราแทนไปแล้วเป็นเลขบวก4อันนี้คือ c ทีนี้ถ้าน้องจำได้อะลักษณะกราฟอะไอหน้า x กำลังสองอะมันติดลบ ถ้าหน้า x กำลังสองมันติดลบอะลักษณะกราฟของน้องอะจะเป็นกราฟฟั่มแบบนี้ ตรงนี้นะเป็นกราฟฟั่มแล้วจุดเนี้ยที่พี่กากบาทสีม่วงอะมันมีชื่อว่าจุดสูงสุดที่พี่ต้องเรียกต้องพูดเพราะว่าโจทย์เขาถาม ตรงเนี้ยชื่อว่าจุดสูงสุด ทันไหม มันชื่อว่าจุดสูงสุด และเราก็จะมีสูตรหาค่า x ที่จุดสูงสุดด้วย ซึ่ง x มันเท่ากับลบ b ส่วน 2a b ก็เลขหน้า x b อ่ะมันจะเป็นบวก8ส่วน3น้องจะได้ลบ8ส่วน3แล้วหารด้วย 2a a ก็คือหน้า x กำลัง2เป็นลบ4ส่วน3เฮ้ยพี่ว่ามันเจ้ากันพอดีว่ะ ถูกไหมใช่ไหมใช่ไหม2คูณลบ4หมายถึงตัวส่วนนะ มันก็จะเป็นลบ8ส่วน3ซึ่งข้างบนก็เป็นลบ8ส่วน3ข้างล่างก็เป็นลบ8ส่วน3ตัดกันได้1เพราะฉะนั้น x ที่จุดสูงสุดเป็น1และถ้าน้องอยากได้ y ก็เอา x ที่ได้ไปแทนกลับในสมการ y ที่ได้ก็จะเป็น y ที่สูงสุดด้วย ดังนั้น y ก็เกิดจากแทน x เป็น1 1กำลัง2ก็เป็น1เหลือลบ4ส่วน3และแทน x เป็น1 1คูณ8ส่วน3จะได้8ส่วน3แล้วตามด้วยบวก4พี่ว่าคู่นี้รวมกันได้ ส่วนเท่ากันเป็น4ส่วน3แล้วก็บวกกับ4 4ก็ต้องคูณ3ส่วน3เพื่อให้ส่วนเท่ากัน ก็จะเป็น12ส่วน3 y ที่ได้จะเป็น16ส่วน3จบ เพราะฉะนั้นจุดสูงสุดอ่ะพิกัดจะเป็น1กับ16ส่วน3แต่ถ้าค่าสูงสุด อ่ะเขาจะเอาตัวแปร y มาตอบ ย้ำอีกรอบนะ ค่าสูงสุดคำว่าค่าน้องจำไปเลยคำว่าค่าคือตัวแปร y แสดงว่าค่าสูงสุดจะเอา y มาตอบเป็น16ส่วน3และโจทย์เขากำหนดว่าค่าสูงสุดให้ชื่อ w และถาม 3w แสดงว่าค่าสูงสุดเขาให้เป็นตัวแปร w เพราะฉะนั้น w คือ16ส่วน3และโจทย์ถามหา 3w น้องก็เอา3ไปคูณกับ16ส่วน3เพราะฉะนั้นคำตอบตอบ16เพราะว่า3กับ3เจ้ากัน จบ ตอบ16เจ๋งไหมช้อยไหนวะเนี่ยช้อย2